จดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติในไทย สามารถทำได้ทันทีเลยหรือไม่ สวัสดีค่ะ อ้อม TST Services นะคะ วางแผนจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติในไทยกันอยู่หรือเปล่าคะ อยากรู้ว่าเมื่อชาวต่างชาติเดินทางมาถึง แล้วสามารถทำได้ทันทีเลยหรือไม่ หรือมีอะไรที่ต้องเตรียมก่อน คลิปนี้มีคำตอบค่ะ จดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติสามารถทำได้ทันทีเลยหรือไม่ คำตอบก็คือ ไม่สามารถทำได้ในทันทีค่ะ เพราะการจดทะเบียนสมรสในไทยกับชาวต่างชาติ จะต้องมีการเตรียมเอกสาร และขั้นตอนที่ค่อนข้างละเอียด ซึ่งก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศค่ะ ขั้นตอนที่สำคัญ เตรียมเอกสารจากประเทศต้นทางของชาวต่างชาติ นั่นก็คือใบรับรองโสดค่ะ หรือเอกสารที่ยืนยันว่าชาวต่างชาติไม่มีพันธสมรสสำหรับบางประเทศ สามารถติดต่อขอได้ที่สถานทูตของประเทศนั้นๆในประเทศไทยค่ะ หลังจากนั้นเอกสารที่ได้รับจะต้องมาแปลเป็นภาษาไทย และนำไปรับรองเอกสารที่กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ส่วนฝ่ายคนไทยก็จะต้องเตรียมบัตรประชาชนและทะเบียนบ้าน ถ้าเคยหย่าหรือเป็นม่ายต้องมีใบหย่าหรือใบมรณบัตรของคู่สมรสเดิมค่ะ และสิ่งที่อ้อมแนะนำเลยก็คือ จะต้องร่วมกันวางแผนล่วงหน้า 2-3 เดือน ก่อนที่ฝ่ายชาวต่างชาติจะเดินทางมาถึงประเทศไทยนะคะ แล้วทำไมถึงจะต้องวางแผน 2-3 เดือน เหตุผลสำคัญเลยก็คือ การขอหนังสือรับรองโสดของบางประเทศ อาจจะกินเวลาถึง 4-8 สัปดาห์ค่ะ นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของการแปลและการรับรองเอกสารที่ไทย อาจจะใช้เวลาอีก 1-2 สัปดาห์ค่ะ หากเอกสารไม่ครบหรือผิดพลาด จะได้มีเวลาแก้ไขทันค่ะ เพราะฉะนั้นการวางแผนร่วมกัน 2-3 เดือน ก่อนที่จะมีการจดทะเบียนสมรส ก็จะทำให้ทุกอย่างพร้อมและราบรื่นค่ะ หากใครสนใจทำวีซ่าทุกประเทศ แปลเอกสารรับรองนิติกรณ์ จดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติในไทย ปรึกษาทำวีซ่าให้ชาวต่างชาติ สามารถปรึกษา TST Services ได้เลยนะคะ อ้อมและทีมยินดีดูแลทุกท่านค่ะ